ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวมาริสาชุผลทศค่ะชื่อเล่นชื่อนัทค่ะตอนนี้ ศึกษาอยู่ชั้นปีที่2มหาวิทยาลัยบูรพาคณะดนตรีและการแสดงค่ะ ก็ร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กค่ะเวลาไป กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบฟังเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กค่ะเริ่มประกวดครั้งแรกก็ ตอนมัธยมค่ะตอนนั้นที่มาประกวด รายการชิงช้าสวรรค์ ก็แต่งสวยค่ะในใจหนูตอนแรกคิดว่าก็คงไม่ได้มีโอกาสได้กลับมา รายการชิงช้าสวรรค์ก็ ตัดผมค่ะครั้งแรกที่ตัดผมแม่ร้องไห้ หนูก็เหมือนสงสัยในใจหนูว่าทำไมหนูไม่ได้ทำอะไรผิดคนเราถ้ามันจะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเราก็อยากเป็นตัวของเรามากที่สุดอยากเป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นมากที่สุดแรกๆเขาก็คงไม่โอเคอะคงความรู้สึกเขาคง ด้วยความที่ว่าหนูเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านแล้ว หนูพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างเงี้ยค่ะ ลึกๆแล้วเขาก็คงแบบ อยากให้หนูเป็นผู้หญิงอะ หนูก็อยากให้เขาภูมิใจในตัวหนูไม่อยากให้เขาต้องมาแบบมาคิดว่าเฮ้ยลูกเราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วคนอื่นเขาจะมองยังไง หนูเลือกที่จะมาพิสูจน์ตัวเองด้วยการ เอาความสามารถที่หนูมีน่ะ มาทำให้คนอื่นเขาได้เห็นว่า หนูมีความสามารถนะหนูสามารถอยู่ในสังคมนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องอายใครอย่างเงี้ยค่ะคือหนูอยากให้พ่อกับแม่ยอมรับไม่ว่าจะมองว่าเป็นสาวหล่อหรือสาวสวยแต่หนูอยากให้มองว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถถ้าชนะได้ด้วย อย่างเงี้ยด้วยสิ่งที่เราเป็นอย่างเงี้ย หนูก็จะบอกว่า หนูทำได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีอ๋อ
ค่ะ หนูนะคะ นางสาวมาริสาชุพุนทศนะคะ ชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ ตอนนี้อายุ 20 ปีค่ะ ศึกษาอยู่
นะ
มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ คณะดนตรีและการแสดงค่ะ
อ๋อ มีใครมาเชียร์บ้างคะวันนี้
มีคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็เพื่อนด้วยค่ะ
คุณพ่อ เหรอคะ
ค่ะ
ชอบร้องเพลงลูกทุ่งเหรอคะ
ชอบค่ะ
แล้วทำไมถึงมาประกวดคะวันนี้
อยากยืนอยู่บนเวทีอย่างสง่าผ่าเผยค่ะ
อืม จะมาร้องเพลงอะไรคะวันนี้
คนกล่อมโลกค่ะ
คนกล่อมโลก
ค่ะ
เสรีรุ่งสว่าง
เสรีรุ่งสว่าง
เสรีใช่ไหม
เป็นผู้ชายได้
เพลงผู้ชาย
ร้องได้
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมดนตรีมาค่ะ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวงฉลองเสียงเพลงไปบนโลกกลอง เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อนสู่พฤกษ์พงดงดอนกล่อมสิงคอนทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ภัย เทวะองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้ จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชิมพลี ว่างว่างกลางทะเลแสนเปลี่ยว มาชาท่องเที่ยว ไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกซ้อนสายนาทีชีวิตใต้ท้องวารีจงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเสรีนักเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที
ได้กลับได้แล้ว เราจำนายได้แล้วนายเป็นใครนัดจากโรงเรียนด่านขุนทดใช่ปะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ถูกต้องนะคะ
เย้ สะใจเว้ยโอ้โหแม่คุณนะ
โอ้โห ร้องได้แบบ แล้วเขามีตาอ่อนตาหวานใส่กรรมการด้วยนะ
เขาใส่ฝนอยู่คนเดียวมาใส่แล้วครับผม
เออ มีความรู้สึกแบบลีลาท่าทางอารมณ์บุคลิกอะไร ได้หมดเลยได้หมดเลยนะคะคะ
แต่ก่อนเนี่ยนัทไม่ได้แสดงสิ่งที่ตัวเองเป็นออกมา
ครับ
ไปร้องเพลงที่เป็นผู้หญิงอ่ะ แต่นี่คือที่เราถนัดและวันนี้เรากล้าที่จะพามันออกมา และมันใช่มากๆสง่าเท่และก็สมบูรณ์แบบ top form ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะตัดสิน มีอะไรจะพูดไหมคะ
ก็ ที่หนูเลือกจะทำ ตรงนี้นะคะ สิ่งหนึ่งเลยก็เพื่อตัวเอง สิ่งที่สองคือเพื่อพ่อกับแม่ค่ะ ก็ หนูแค่ต้องการ การยอมรับ ค่ะ
จากใครลูก
จาก คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ท่านรับได้หรือยัง
หนู ที่หนูรู้สึกคือท่าน คงรับได้ในระดับหนึ่งค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าลึกๆแล้ว ท่าน หนูว่าท่านคงยังอยากจะได้ลูกสาวคนเดิม ตอนที่แข่งชิงช้าสวรรค์ตอนนั้นนะคะ ท่านคงอยากคนได้คนนั้นกลับคืนมาแต่ ทุกวันนี้หนูก็ อยากให้ท่านได้เห็นว่า หนูนี่แหละคือลูกของท่านค่ะ ไม่ใช่คนที่หนูสร้าง หนูจะทำให้พ่อกับแม่ เห็นหนูเติบโตอย่างสง่าผ่าเผยค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ท่านมาเชียร์ด้วย
มาค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ เขาเป็นคนดีคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะภูมิใจเนาะ เป็นอะไรก็ได้ ให้เขาอยู่กับเราตลอดไป
คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมว่าตอนนี้เขาร้องเพลงนี้จบไปพบคนไทยทั้งประเทศนะอ้าแขนรับเลย
ค่ะ
ฉันรักเธอแล้วไอ้นัท น้องนัทพี่นัทก็แล้วแต่ ให้เขาเถอะครับ ให้นะ คุณพ่อให้ไหมครับ
สังคมเปิดกว้างแล้วขอให้น้องนัทเป็นคนดีแล้วก็
ยินดี
ทำตามฝันนะคะวันนี้ได้ ทำตามฝันแล้ว ทีนี้ตัดสินได้เลยนะคะโน้ตวันนี้ฉลองเลยนะคะผ่านค่ะ
ผ่าน
ครับ3 ผ่านครับ ดีด้วยครับ
โอ้ร้องเก่งมาก แสดงว่าเขาร้องเก่งแต่ว่าเขาฝืนธรรมชาตินะ
ค่ะ เขาฝืนแล้วเขา
แต่ก่อนร้องผู้หญิงมันจะอั้นๆแต่ละเนี่ย
แสดงว่า ให้เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่า
อ่าน ไม่เขาแต่งผู้หญิงแล้วเขาเดินแมนผมยังบอกเฮ้ยยังไงไอ้ส้มมันยังอำ
คงจะอั้น
อ่า
เลย
หนูทำดีมากแล้ว
ครอบครัวก็แม่
เก่งมาก
หนูก็อยากให้แม่ยอมรับในตัวหนูรู้ว่าแม่ยังเสียใจ
หนูเก่งลูกหนูเก่งมากลูกหนูเก่งมาก เก่งมากทำดีที่สุดแล้วลูก ดีแล้วลูกหนูทำเก่งแล้วหนูเก่งแล้วแหละ ดีแล้ว นั่นแหละหนูก็แค่อยากให้แม่ยอมรับแล้วลูกแม่ยอมรับหนูแล้ว หนูทำใจที่หนูอยากเป็นเลยลูก
พักสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อกับชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำทางช่อง1 Workpoint ครับ